ฟังฉันก่อนฉันมีห้องลับอยู่ห้องนึง แล้วห้องนั้นน่ะเป็นบ้านของครอบครัวฉันเองเราก็จะบอกว่าพวกเราเป็นครอบครัวแวมไพร์แม่มดใจดีเชื่อฉันเถอะนะก็ได้พวกเราจะเชื่อเธอแต่ถ้าเธอโกหกครั้งนี้พวกเราจะประจานเธอ ได้แน่นอน กระทืบเท้า3 ทีก็จะเรียบร้อยละ1 2 3 4 3 ครั้งแหละเรียบร้อย <gasps> จริงด้วย ว้าดูนี่นะ <gasps> จริงด้วย ว้าว ฉันขอลองบ้าง เฮ้ยจริงด้วย ว้าว ฮะนี่ไงโลกของ แวมไพร์แม่มดบ้านครอบครัวฉันเอง นี่ ฉันฝันไปหรือเปล่าเนี่ยเลื่อนตามันเบลอ หรือของมันจริงๆมันเป็นสามมิติแล้วเนี่ย ฉันยังงงไปหมดแล้ว ของจริงแท้แน่นอนจ้ะ เช็ดหน่อยสิ เช็ดเช็ดของจริงจริงๆด้วย ไม่อยากจะเชื่อสายตาเลย พวกเราก็เหมือนกันไม่ใช่เธอหรอกนะนี่ บ้านครอบครัวแวมไพร์กันทั้งหลังเลยหวัดดีจ้า ลูกรักของแม่ แม่คะ <laughs> ดีใจจังที่ลูกกลับมา <laughs> ดีใจจริงๆพ่อก็เหมือนกันแล้วนี่ใครอ่ะมนุษย์นี่นา อ่ะอย่าทำร้ายพวกเราเลยนะคะพวกเรามาดีเราแค่มาตามที่มินสั่งนะคะ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะเราไม่ทำร้ายหนูหรอก เชิญมาก่อนสิจ๊ะเชิญเลยเชิญเลย ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปกันเถอะ จริงด้วย แล้วคุณเป็นแวมไพร์หรือแม่มดกันแน่เนี่ย ทำไมลูกคุณถึงมีทั้งสองอันเลย พ่อฉันเป็นแวมไพร์แม่ฉันเป็นแม่มดนะจ๊ะ ก็เลยเป็นแบบนี้นี่แหละ อ๋ออย่างนี้นี่เอง งั้น เรามากินข้าวกันก่อนเถอะนะ ไม่เอาอ่ะฉันกินมาเรียบร้อยแล้วล่ะจ้ะฉันอยากนอนละ โอเค อือหือ อือหือดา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  เอ๊ะแมวน้อยน่ารักจัง อ๋อ ฮะทำไม แมวนี่ดื้อจังแฮะ ตลกจังเลยนี่ฉันเอง ไม่ต้องตกใจไปนะจ๊ะหนูน้อย ค่ะ แต่ให้ใครไม่ตกใจเล่า แม่ฉันเพราะชอบปลอมตัวเป็นแมวนะจ๊ะ ด้วยที่คาดผมอันนั้นน่ะอย่างนี้นี่เอง เรียบร้อย อ่าฮะ มันดูสกปรกนิดหน่อยนะเพราะมันเป็นห้องของแม่มดแต่ก็นอนได้แหละเนาะ งั้นฉันไปก่อนล่ะแต่มีอีกแค่เตียงเดียวเองงั้นก็ปล่อยยิงฉุบกันละกันเลยอีก สองคนก็ไปนอนห้องเดียวกับแม่ฉันกับฉันนะ และ น่าฉันไปแล้วนั้นนะ โอเคก็ไม่มีวิธีไหนแล้วนี่เนาะ ปล่อยยิงฉุบกันยัง เดี๋ยวก่อนโอเคปล่อยยิงฉุบกันได้ละฉันพร้อมละ ยางยิงยางปากกระเป๋ายิงฉุบ ยิงฉุบยิงฉุบยิงฉุบ เป่ายิงฉุบเย้ฉันโชคดีจัง ฉันออกกรรไกรพวกเธอสองคนออกกระดาษกันทุกคนเลย อ้าฮ่าฮ่าฮ่านอนดีกว่า สบายสุดๆเลยล่ะ เฮ้อต้องไปนอนห้องอย่างที่มินว่าล่ะ ไปกันเถอะ อือหือ อืม โอเค มาได้เลย อือหือ เอ๊ะมันเหมือนแค่เตียงเดียวแล้วเราจะนอนกันยังไงอะไม่รู้สิมินบอกว่าได้งั้นเป่ายิ่งฉุบ เย้ฉันชนะฉันได้นอน เละ ว้าว นอนได้นี่นา นอนได้ทั้งสองคนแน่ พวกเราชอบจัง นุ่มด้วย ว่าไงเพื่อนๆ ไปกินข้าวเช้ากันดีกว่าโอเค ว่าไงจ๊ะเด็กๆตื่นสายจังเลยนะ ปกติเราก็ตื่นเวลานี้อะ ไม่มีที่ว่างให้หนูเลยอะไม่เป็นไรจ้ะนั่งตรงนี้ก็ได้ คุณพ่อใจดีสุดๆเลยล่ะค่ะ ไม่เป็นไรจ้ะ นี่ครับอาหาร สำหรับคุณหนูคนนี้นี่สำหรับคุณหนูคนนี้ น่าเกลียดจังเป็นอะไรล่ะครับไม่มีอะไรค่ะชอบมากๆเลย งั้น นี่ครับน้ำดื่มสำหรับคุณหนูนี่ น้ำดูแปลกๆน่ากินดีนะ จะฆ่าเราเลยหรือไงเนี่ย ไม่มีใครค่ะ ไม่ได้พูดอะไรเลย เฮ้ยวี แวะ ขุดหลุมฝังดินละกัน จะได้ไม่มีใครเห็น โอเค อือหือ อือหือ ไม่ค่อยอร่อยเลย แล้วเขาเนี่ยจะฆ่าเราเลยหรือไงฮะ เอายาพิษมาให้ฉันกินเนี่ย เฮ้ย ไปกันดีกว่า เดี๋ยวเขาหาว่าเรานินทาเขา ไม่มีใครได้ยินหรอก เป็นอะไรเหรอเด็กๆ ไม่มีอะไรค่ะ ใช่ค่ะ พวกเราแค่ออกไปสูดอากาศเล่นๆกับกินข้าวไปด้วยนะคะ งั้นก็ตามสบายเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่กินของแม่ดีกว่า ตกพื้นแล้วก็กินได้ อีตกพื้นแล้วเขายังกินอีกสกปรกชะมัด อร่อยจัง จริงด้วยสิคะ แวมไพร์จะกลัวแสงแดด แต่ครูสอนมาว่าถ้าแวมไพร์ที่ชั่วร้ายจะไม่กลัวแสงแดด หรือว่า ไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวบอกนะว่าคุณเป็น แวมไพร์แบดโบนะคะ แวมไพร์แบดโบเป็นแวมไพร์ที่ชั่วร้ายมากๆ จริง ต่อต้านได้ต่อแสงแดด จริงด้วย ในเรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้ว ก็ไม่ต้องจำเป็นต้องเปิดเผยอีกแล้วสินะ น่าอร่อย ฮะ ฮะ มรดาเธอมีทีพีเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแวมไพร์โชคดีนะฉันถ่ายกล้องไว้อยู่ โอ้ my god นี่ค่ะแวมไพร์ แวมไพร์มีอยู่จริง เธอกำลังฆ่าพวกเพื่อนๆของฉัน หน่อยจะแวมไพร์ ได้ข่าวว่ามีแวมไพร์มาที่นี่ แวมไพร์ตนนั้นที่ฆ่าปู่ของฉันไป ปู่ทวดของทวด จะต้องจัดการละ แวมไพร์นี่นี่เอง ใช่แล้ว ฉันเป็นตำรวจประท้าแวมไพร์ เดี๋ยวก่อนนะคะ เราจะ ช่างมันเถอะค่ะ เบาะแสแวมไพร์ <laughs> โอเคค่ะ ไม่กลัวต่อแสงแดดนะ คุณคงไม่อยากให้เรื่องนี้มันไปถึงไหนสินะคะ ไม่อยากเลยเนาะ งั้น <laughs> นี่ ทิ้ง แล้วก็ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะคะ แค่ทำแค่นี้ทำไมเขาต้องร้องไห้ นี่คือเบาะแสเดียวที่ทำที่ให้รู้ว่าที่เก็บหัวใจของแวมไพร์อยู่ไหนนะ ไปกัน กดที่ตรงนี้สินะ ฉันมีหลายที่แล้วแต่ก็ไม่เคยมา โอเค กด อ่ะฮะ ดี โอเค ปิดได้ จากนั้น ก็รูปภาพอีกรูปภาพหนึ่งด้วย โอเค คุณไม่ต้องตามฉันมานะคะ มันจะน่ากลัวนะ โอเคไหม ค่ะ ค่ะ อือฮึ อ่าฮะเรียบร้อย อือหือ โอเค วางสลับกันนี่นา เอาใหม่เอาใหม่ อือหือ โอเค เรียบร้อย อ่าฮะ กดเปิดได้แล้ว หัวใจของแวมไพร์เก็บไว้ตรงนี้นี่เอง งั้นก็ต้องได้มนต์สามทีสินะ ใส่ขวดยาเวทมนต์ก่อน ใส่เวทมนต์นี้เข้าไป พร้อมกับเวทมนต์ดำที่เขาปรุงเอาไว้ตั้งนาน อือหือ อือหือ จากนั้นก็วาง ไว้ที่ชั้นชั้นหนึ่ง โอเค อือหือ ได้แล้ว อือหือ อ่าฮะ หัวใจแวมไพร์เราได้มาแล้ว หัวใจแวมไพร์นี่ ไง เราได้หัวใจแวมไพร์มาแล้วนะคะ เดี๋ยวฉันจะทำการจัดการมัน คุณมาเอาจากที่ไหนเหรอคะ คุณไม่ต้องรู้หรอกค่ะ อือหือ ฉันต้องทำลายมันก่อน อือหือ ไม่นะ ฉันก็ตายสินะ ใช่ จะตายทั้งพ่อทั้งลูก ยิงนก ยิงปืนหนึ่งดอกได้นกสองตัว ไม่ใช่ดอก ต้องเป็นของแม่เขาต่างหาก ถึงจะได้ ฮะ ไม่นะ ไม่นะ พ่อ พ่อ ที่รัก โอ้ อย่าทำอะไรพวกเราเลยนะ เราสัญญาจะไม่ทำใคร อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ไม่มีทางละไม่ให้อภัยหรอก ฉันก็ไม่ให้อภัย ส่วนนี่ที่คาดผม <laughs> ก็กลายเป็นแมวแล้วไง <laughs> แล้วถ้าไม่มีที่คาดผมหัวใจคนอย่างนี้ ก็จะกลายเป็นอะไรนะ โอเคทำที่คาดผมเสร็จแล้ว จากนั้น แกก็ไม่สามารถรู้เรื่องอะไรได้แล้ว ฮะ แม่คะ จากนั้นหนูก็ต้อง ขอร้องแล้วค่ะ ไม่มีทางกลับมาได้เหมือนเดิมหรอกนะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วก็ระวังตัวกันดีๆด้วยล่ะ ฉันไม่คิดตังค์นะ ฉันไปล่ะ ไม่คิดตังค์เลยสักบาทเลยเหรอคะ ไม่จ้ะ ฉันไปก่อนนะเด็กๆ อ๋อ แล้วก็ วิธีออกจากที่นี่นั่นเหรอ ง่ายมากเลยล่ะ ให้เราทำอย่างที่แม่มดตนนั้นทำ เราสามารถออกไปจากโลกแห่งแม่มดแวมไพร์ได้แล้วล่ะจ้ะ พี่ไปก่อนนะ อือฮึ โอ้ งั้นเราไปเรียนกันเถอะ โอเค ไปกัน คุณครูให้ฉันมาตามหาพวกเธอนี่แหละ พอดีฉันมาบ้านของยินมินน่ะ ก็เลยเห็น แล้วฉันก็ลองทำ